อ่าสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกับเกม Marvel Super War อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อว่า Thanos Super War นะครับเกมนี้ <laughs> เพราะมันเป็นฮีโร่ที่โกงมากๆเลยฮะ ช่วงนี้ก็เอาใจ เอฟ ซี นะครับผม เอฟ ซี ทางเราขอ Thanos มาเยอะๆนะครับ
Death is my only true love.
ก็ ใครอยากจะให้ผมเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์ทางด้านล่างของคลิปได้เลยนะครับ ทุกๆคลิป
You are weak!
ผมก็จะพยายามเอามาลงให้นะครับ ทุกคลิปเลย นะครับสำหรับคนที่ขอฮีโร่ตัวไหนมา ตอนนี้เราก็มาดูฮีโร่ฝั่งเรานะครับ ก็จะมีกัปตันอเมริกานะครับ ไปเลนบนนะครับผม แล้วก็มีสตาร์ลอร์ดนะครับ ฟาร์มป่า ส่วนเลนกลางก็จะเป็นไอรอนแมนนะครับผม กับ Winter Soldier นะครับ แต่ผมก็แปลกใจนะว่าทำไม Winter Soldier ไม่มาเลนล่างนะ ตอนนี้เราก็โดนกดไปเรื่อยๆครับ <laughs> โดยยอนดูกับ Doctor Strange ครับผม โอ้โห เข้า creep ไม่ได้เลยครับ โดนฮีโร่สายตีไกลนะครับ แล้วก็สายเวท โดนตอดเลือดรัวๆครับผม เข้าไปเก็บเลือดทีก็โดน Doctor Strange ช็อตมาทีฮะ ตอนนี้เราก็พยายาม save นะครับ เกาะป้อมไว้ ค่อยๆตี creep เท่าที่ตีได้นะครับผม เราจะไม่ฝืนนะฮะ ดู Doctor Strange เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว late game เจอกันพวก <laughs> แต่ตอนนี้รู้สึกว่ายอนดู อ๋อ นึกว่ายอนดูไปเลนกลางแล้ว โดนย้อนเวลา อื้อหือ จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห ต้องเดินซิกแซกครับยอนดู ยอนดู skill ตีปกติของเขานะครับ คือเหมือนเขาเหมือนกดลากของลูกศรนะฮะ กดลากไปลากมาเนี่ยครับผม เราก็พยายามเดินซิกแซกนะครับ ไม่ให้เขาจับทางง่ายๆนะ มันจะได้ไม่โดนลูกศรของยอนดูตีนะครับ ดูครับ creep หายหมด <laughs> จะรอดไหมนี่ธานอสเรานะครับ มาเลน carry ครับผม มาเลนล่าง ที่จริง Winter Soldier ต้องมานะครับเลนเนี้ย ธานอสจะต้องไปเลนบนนะครับ เลือดมันน่าเอาจริงๆ โอ้โห ขอบคุณมากด็อกเตอร์เซน หมอแปลกเรานะครับ ย้อนเวลาให้เลือดเราเด้งกลับมาเหมือนเดิมครับ <laughs> มันก็มีทั้งข้อดีและเสีย ผสมกันไปนะครับ skill ย้อนเวลานี่ เอาละครับ Winter Soldier มาช่วยแล้วครับ เจมส์บาว ด็อกเตอร์สเตน มันไส้จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหม เอ็งเรียบร้อย กดเราจังเลย
You are weak!
ช่วงเวลานี้ก็ช่วงเวลากอบโกยครับ ตี creep
Nothing remains for me here.
เดี๋ยวผมจะ warp กลับบ้านก่อนนะ
Protect ally turret.
An ally hero has been defeated.
I destroy all who oppose me.
เอาละครับ เลน กลางก็หมอแปลกเก็บ ไอรอนแมนของเราไปได้นะครับหนึ่งตัว เลนล่างเราก็จะไปฆ่ายอนดูนะครับ ตอนนี้เลเวลหกแล้ว เดี๋ยวผมจะอัพเซน Space Stone นะครับผม
I command infinite space.
ตอนนี้เรามีเพื่อนมาช่วยแล้ว อื้อหือ เทียมบาวโดนเตะหน้าสั่นเลย ครับ
I bend space around.
<laughs> จะไปไหน จะไปไหนยอนดู
No second chances.
โดนหมัดไททันเข้าไปครับผม หมั่นไส้แม่ ต้นเกมนี่โกรธเราจังเลยฮะ ไม่ให้เราได้เข้าคีปสักตัวเลยครับผม ตอนนี้หมอแปลกเขาก็ไปเลนกลางนะครับ ด็อกเตอร์สเตรนจ์ อยู่เลนล่างกับเราตอนเลเวลเจ็ดแบบนี้ไม่ดีนะครับ โดนธานอสไล่ฆ่ายับยับแน่นอนนะ เป็นฮีโร่ที่โกงตัวหนึ่งนะครับธานอส ช่วงนี้ช่วงเวลาหาตังค์ครับผม ไล่ถ่ายป้อมตี creep เก็บเวลไปเรื่อยๆครับ อ้าว ยอนดู ยอนดูจะเอาเหรอพวก เดี๋ยวรอ skill ก่อน จะเอาเหรอพวก โอ้โห เอาละครับ ตอนนี้ทอก็มาช่วย เราแต่เราต้อง เก็บยอนดูก่อนนะครับ
This is your death.
โดนหมัดไททันไปแล้วหนึ่งที เอาละครับ ทอจะเอากับเราเหรอ เลือดน้อยเราก็สู้นะ อื้อหือ โดน Space Stone เข้าไปครับหนึ่งที <laughs> แล้วเราก็ถอยมาก่อนนะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เก็บเวลไปเรื่อยๆนะครับ รู้สึกว่าทอเขาจะยังไม่กลับบ้านนะครับ ถ้ายังไม่กลับบ้านนี่เดี๋ยวผมจะเข้าไป solo queue นะครับ เอาละครับ ทอครับ skill สองเข้าไป Space Stone เสร็จหมัดไททันเข้าไปอีกหนึ่งที เรียบร้อยครับผม ทอไม่กลับบ้านนี่นัก อ้าว ยอนดูพวกยืนทำอะไรเนี่ย สงสัยจะพิมพ์บอกเพื่อนเหรอ <laughs> เราก็ลอยไปเรียบร้อยครับผม ยอนดูเก็บไปแล้วอีกหนึ่งตัว
You are weak!
ตอนนี้เราก็มาอัปเดตสกอร์นะครับผม ห้าต่อสี่ นะครับ อ้าว รู้สึกว่าอยู่ที่เราห้าตัว อ้าว ไอรอนแมนล่ะครับผม จะทำอะไร ไอรอนแมน จะหนีไปไหน พวก
Space is my tool.
ขอคิวไว้ก่อนนะ ขอคิวก่อน เรียบร้อยครับผม ไอรอนแมน ตอนนี้ยอนดูก็จะกลับมาล้างแค้นเรานะ <laughs>
Crush you!
เราก็ทำหน้าที่เป็น carry ที่ดีครับ <laughs> ไล่เก็บเวลฟาร์ม creep ไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็รอแก๊งคนที่แหลมเข้ามานะฮะ เอาละครับ ไอรอนแมนทีมเขามาอีกแล้ว ไอรอนแมนโดนไปเมื่อกี้ยังไม่เคลียร์อีกเหรอ อื้อหือ โดนผลัก skill สอง โอ้ ผมนี่เกลียดมากเลยนะ skill นี้ เอาละครับแล้วก็ใช้ skill Space Warp ไปอีกหนึ่งที
I bend space around me.
แล้วก็หมัดไททันเข้าไป
This is your death.
เรียบร้อยครับผม
Who can contest my dominance?
<laughs> สตาร์ลอร์ดกับเพื่อนน่าจะเลนบนนะฮะ
You are weak!
ทำไมไม่ถอย ตอนนี้เราก็มาเอาเสือดำนะครับ Black Panther นะครับผม เพื่อที่จะเก็บ Infinity Stone หนึ่งเม็ดนะครับ
Crush you!
รู้สึกว่าเลนกลางใกล้จะมีประเด็นนะครับผม เดี๋ยวผมเอา Black Panther เสร็จจะไปเลนกลางนะฮะ เลนกลางก็หมอแปลกกับทออยู่นะครับผม กำลังดูเชิงอยู่ครับตอนนี้ เอาละ ครับกระทืบเท้ารอ
I bend space around me.
เอาละครับ ทีมเข้ามาแล้ว Space Warp ไปอีกหนึ่งทีครับ หมอแปลกไม่ตาย
No second chances.
อ้าว เราได้ฆ่าได้ไงครับเนี่ย สองตัว <laughs> สงสัยด็อกเตอร์สเตรนจ์กับสไปเดอร์แมนโดนป้อมตีตายนะครับผม ส่วนเลเวลสิบเอ็ดเราก็อัพ Power Stone นะครับ เพื่อเสริมสร้าง damage นะครับ เอาละครับ ไปถอยใช่ไหมไอรอนแมน อื้อหือ ถอนตีเข้าไปครับ เดี๋ยวถอยออกมาก่อนครับ ไอรอนแมนไม่กลับบ้านใช่ไหมพวก เอา โดนเข้าไป Space Warp เรียบร้อย อือหือ โดน stun ทอ พวก ใจเย็น เดี๋ยว เราขอถอยก่อน <laughs> อื้อหือ เพื่อนมาช่วยพอดีครับ Winter Soldier หนีรอดมาได้ครับ
Nothing remains for me here.
ผม เป็นการบวกที่มันมากเลยเมื่อกี้ เนี่ยครับ ข้อเสียของการบวกในป้อมนะครับผม ป้อมตีแรงมากๆเลยนะครับ เมื่อกี้ถ้าเราบวกนอกป้อม เราอาจจะโดนสไปเดอร์แมนเก็บไปแล้วก็ได้นะครับ แต่นี้เราเป็นฝ่ายได้ฆ่าสองตัวแทนนะครับ ผม
Space is my tool.
เอาละครับ สไปเดอร์แมนอยู่คนเดียวใช่ไหมพวก โอ้โห โดน skill สองไปเรียบร้อย อื้อหือ สไปเดอร์แมนจับอีกทีทอน
Yield to that.
<laughs> เออ ยอมตายก็ได้ ฮัลโหล โอ้โห น่าจะลุมขนาดนี้สี่ตัว <laughs> อื้อหือ ตอนแรกผมเห็นสไปเดอร์แมนมีแค่คนเดียวนะครับ แล้วก็เพื่อน warp มาอีกหนึ่งนะ ไม่คิดว่าเขาจะแอบอยู่ในป่านะครับผม รอแก๊งเรา ตอนนี้สตาร์ลอร์ดก็เนียนๆบนไปนะครับผม เก็บเวลไปเรื่อยๆครับ ฟาร์ม creep <laughs> ทำหน้าที่เป็น offlane แทนเราไปเลยนะครับ สตาร์ลอร์ด <laughs> เอาละครับ ตอนนี้เราก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยครับผม รวมตัวเลนกลางพวก เอาป้อมอีกทีมได้แล้ว โอ้โห โดนไถป้อมยาวๆครับตอนนี้ อีกทีมหนึ่งเขาก็ออกันเลนกลางนะครับ ไอรอนแมนครับผม
Space around
ตอนนี้เพื่อนโดนอยู่ ทอจะไปไหน เมื่อกี้ไล่ฆ่าเราใช่ไหมทอ เรียบร้อย โดนหมัดที่ภาพอีกหนึ่งทีครับผม เมื่อกี้ลุมเราใช่ไหม ไอรอนแมนจะไปไหน อือหือ โดนหลอกกันหัวโยกเลยครับ สี่คนเรา <laughs> นึกว่าไอไอรอนแมนจะไปอีกทางหนึ่งนะครับ แหม เข้าโพรงป่าเสร็จปุ๊บ วกกลับอีกทาง แหม สเต็ปเขาได้จริงๆฮะ
Yield to Thanos.
ตอนนี้ก็สไปเดอร์แมนอยู่ล่างใช่ไหม อืม อื้อหือ สงสัยเขาเข้าป่าไป warp แน่นอนครับ กระทืบเข้าไป โอ้โห เสี้ยววินาที อื้อหือ น่าเสียดายจริงๆครับผม Winter Soldier เราก็มาดูในโพรงป่าอีกโพรงหนึ่งฮะ แม่เสี้ยววินาทีนะครับ ถ้าเราสะกิดเขาได้ทีเดียว warp เขาจะยกเลิกนะครับเมื่อกี้ แต่สไปเดอร์แมนก็เป็นตัวที่จับยากนะครับผม เอาละครับ ทอทีมเขาเก็บไอรอนแมนเราไปได้นะครับผม พร้อมกับไอรอนแมนเก็บกัปตันอเมริกาเราไปอีกแล้ว อืม ถอยก่อนครับ ตอนนี้เราโดนฆ่าไปสองนะครับผม ซึ่งการบวก สามต่อห้า ไม่เป็นผลที่ดีแน่นะฮะ ตอนนี้เขาออเลนกลางมานะครับ เพื่อที่จะเอาป้อมเรา เราก็ไป space warp ไปก่อนหนึ่งทีครับ ทอ อื้อหือ warp หนีไปได้ เอาละครับ หนึ่งต่อสามครับผม <laughs> จากสามลุมหนึ่งกลายเป็นหนึ่งลุมสามแล้วครับ แหม หนีกันหมดเลย ตอนนี้ Star-Lord เราก็ลอยป้อมบนไปได้นะครับ
Ally super minion spawning now. An ally turret has been destroyed.
เอาละครับ ตอนนี้ยอนดูกับกัปตันอเมริกาตีกันอยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้ตำรวจสี่คนครับ ได้มาล้อมเรียบร้อยยอนดู
Enemy hero has been
<laughs> จะหนีไปไหน นี่คือผลของการแหลมนะครับผม ปกติแล้วถ้า carry หรือว่าจะเป็นตัวไหนก็ช่างนะครับ เวลาฟาร์ม creep เนี่ย ฟาร์มห้ามเกินครึ่ง map ของเรานะ ไม่อย่างนั้นเราจะถอยไม่ทันนะครับ โดน gank ง่ายนะ เอาละครับ ทอ
Ally
มีอยู่สองคนใช่ไหม เอาละครับ ไอรอนแมนเราบวกแล้ว จะไปไหน ด็อกเตอร์สเตน ทอเราจะหนีไปไหน เมื่อกี้ลุมเราใช่ไหม โอ้ทอ ulti ไปแล้วครับหนึ่ง กำลังเสริมเข้ามาอีกแล้ว สไปเดอร์แมนกับไอรอนแมน โอ้โห ลุมเรา ตอนนี้ บวกกันที่เซอร์เทอร์ครับ จะไปไหนทอ เก็บไปแล้วหนึ่ง ไอรอนแมน ulti ไป สไปเดอร์แมน โยกไปไหน โอ้โห มึนครับ สไปเดอร์แมน ดีกัปตันอเมริกามาช่วยเราได้นะครับผม จะหนีไปไหน สไปเดอร์แมน เรียบร้อยครับผม โดนเก็บไปได้ เลเวลสิบหก แล้วก็อัพโซสโตนนะครับ เพื่อไว้ดูดเลือดนะครับผม ตอนนี้เราก็มาเวทป่าเขาสักหน่อยฮะ เกมนี้บวกกันมันมากครับผม บวกกันยับยับ <laughs> แต่รู้สึกว่าเวทเขาจะเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะออกกันเวทนะครับผม เสื้อคลุมของเฮล่านะฮะ ข้อดีของเสื้อคลุมเฮล่านะครับผม เราจะได้เกาะกันเวทมาส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ดูดซับ damage เวทนะครับผม ตอนนี้เราก็มาเซอร์เทอร์นะครับ หมอแปลก เดี๋ยวผมไปไล่หมอแปลกก่อน แม่เล่นดีนะครับทีมเขา ตอนนี้เราก็ตีเซอร์เทอร์ไปเรื่อยๆครับ เอา Infinity Stone อีกนิดนึง อ้าว ด็อกเตอร์สเตนทำไมทำอย่างเงี้ย เปิดประตู warp มา ulti ใส่ โอ้โดนลัสเซอร์เทอร์ไปครับ งงกันเป็นแถวครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปลงกับไอรอนแมน ไอรอนแมนเจ้าจะไปไหน อืม โดน skill บวกไปยับยับครับตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้บวกกับยอนดูครับ โดนปลุกเซอร์เทอร์มาแล้วเรียบร้อย พอจะไปไหนขอสกิดก่อนหนึ่งที่ อ้าว <laughs> โชคดีนะครับ ได้ประตู warp ของด็อกเตอร์สเตนโผล่มาทางนี้พอดี อืม โอ้สตาร์ลอร์ดนายก็สุดยอดมาก ดันเลนตลอดครับผม สตาร์ลอร์ดตัวนี้ เมื่อกี้รอดตายยังหวุดหวิดครับผม เข้าประตู warp ของด็อกเตอร์สเตนโผล่อีกที่หนึ่งนะครับ เมื่อกี้ โอ้โห แม่รอดตายอย่างเฉียวเฉียด ตอนนี้เราก็มาอัปเดตสกอร์นะครับ ยี่สิบต่อสิบสี่ นะครับผม ตอนนี้บ้านเราจะถล่มเรียบร้อย โอ้ frame rate ลด เดี๋ยวพวกใจเย็น ขอตีเซอร์เทอร์ก่อนนะครับตอนนี้
I rise in I take your soul.
เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะไป gank สไปเดอร์แมน แต่ไม่เอาดีกว่าครับ วกกลับมาเอาเสือดำดีกว่า เห็นเสือดำเกิดพอดีครับผม การที่จะไป gank สไปเดอร์แมน gank ยากนะ เพราะว่าเขาใช้ skill สองในการโยงใยแมงมุมของเขาเนี่ย แล้ว movement มันกว้างนะครับ มันไปได้ไกลนะครับ การ gank เขา gank ยากนะครับ เอาอีกแล้วด็อกเตอร์สเตนเจ้า โอ้โห <laughs> โดนย้อนเวลาครับผม ตอนนี้สไปเดอร์แมน อือหือ skill เข้ามาเรารู้ๆโอ้โห ไม่เป็นไรครับ เพื่อทีมเราทำได้ครับ ทีมเราได้เสือดำไป โดนลุมตีนไปที่เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ <laughs> skill อะไรมั่งก็ไม่รู้ครับผมดูไม่ทันครับ แต่ที่รู้คือตายเรียบร้อยครับ ตอนนี้เขาก็ออกลางกันนะครับผม ส่วนตอนนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะออกเป็นเกาะเฮล่านะครับ กันเวทสักหน่อยนะเวทเขาเยอะนะครับผม
Retreat. Your base is under attack.
เอาละครับ ตอนนี้เขาออเลนกลางมาครับผม แต่โชคดีว่า creep เขามาน้อยนะฮะ ก็ดีนะครับผมว่าเราได้ป้อมบนกับป้อมล่างไปนะครับ โดยสตาร์ลอร์ดไป gank ไปไถป้อมตอนที่เราบวกกันยับยับนะครับผม ทำให้เราได้เปรียบในการ creep ดันนะครับ creep ดันเข้าบ้านของเขาสองเลนนะฮะ เอาละครับ หมอแปลกจะไปไหนเมื่อกี้ลุมเราใช่ไหม ขอตามไล่ล่าหน่อย โอ้โห โดนย้อนเวลาอีกแล้ว <laughs> แม่ย้อนเวลาเราเก่งจังเลย เดี๋ยว Time Stone จากเจ้าใช่ไหม เดี๋ยวข้าจะไปเอามา อือหือ โอ้โห ขอสะกิดสักทีก็ไม่ได้สตาร์ลอร์ดใจร้ายจังเลย จะเอาหิน Infinity Stone สักหน่อยครับผม Time Stone นะจากด็อกเตอร์สเตน ตอนนี้เราก็มาจบบ้านเขาดีกว่าครับ รู้สึกว่าจะยืดเยื้อไม่ไหวแล้ว carry กับ mage เขาแรงเหลือเกินนะยอนดูนี่late game โหดนะครับผม อือหือ โดน skill ใส่ยับยับครับ อือหือ อ้าว สไปเดอร์แมน โดนล่อซื้อครับผมตอนนี้ เดี๋ยวผมจะไปดัน creep กลางก่อนนะครับ ตอนนี้ ดัน creep กลางเพื่อที่จะเอาป้อมกลางของเขาให้ได้นะครับผม ถ้าเราได้ป้อมสามทางของเขานะครับ คือ creep มันจะถึกมากนะครับผม แล้วก็ตีแรงนะฮะ มันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะดัน creep เรามาไม่ได้เลยนะครับ ทำให้เราได้เปรียบนะครับผมในการที่ creep ดันสามทางเนี่ย แต่ตอนนี้นะครับเพื่อนเราตายสองนะครับผม เราก็ถอยก่อนนะฮะ เพราะว่าถ้าเขาออมาสามต่อห้านี่สู้ไม่ได้แน่นอนนะครับ ส่วนเราก็จะพยายามดันเลนนะผม เสร็จแล้วก็ถอยนะฮะนะครับ ตอนนี้เขาก็ออเลนกลางมาแล้วนะครับผม สไปเดอร์แมนไปมาเปิด หมอแปลก นี่ไงเป้าหมายของเราครับ Time Stone จากด็อกเตอร์สเตนโอ้โห frame rate ตกอีกแล้ว เอาละครับด็อกเตอร์สเตนครับจะไปไหนหมอแปลก อือหือ ใช้ Soul Stone ดูดเลือดไปก่อนหนึ่งที โอ้โห ทอจะเอาเราครับผม เดี๋ยวถอยมาก่อนนะ ตอนนี้เราเสียเปรียบอยู่ครับสามต่อห้า อือหือ ตอนนี้เขากำลังไล่เวทเรานะฮะ โอ้โห กระตุกรัวๆครับ ตอนนี้ frame rate ตก อ้าว หมอแปลกอยู่นี่ใช่ไหม อื ไม่ทันได้สกิดอีกแล้วครับ สตาร์ลอร์ดเจ้าเก่า <laughs> ยิงแรงมากครับตอนนี้ คือสตาร์ลอร์ดถ้าของเกิดแล้วเขายิงแรงครับ ตอนนี้เราก็ อ้าว ได้เกาะเฮล่าเป็นที่เรียบร้อยครับผม จะสังเกตมีโล่บาเรียอยู่นะครับ โล่บาเรียกันเวทนะฮะ เวลาเราไม่โดน damage เวทระยะหนึ่ง อ้าว ยอนดูจะไปไหนพวก เรียบร้อยโดน skill Space Warp เข้าไปฮะ เวลาเราไม่โดน damage นะครับผม มันก็เหมือนกับ skill ติดตัวของธานอสนะฮะ เราไม่โดน damage มันก็จะมีเกราะป้องกันการโจมตีทุกอย่างครับ แต่อันนี้เกราะเฮล่ามันก็ป้องกันเวทนะครับผมในระดับหนึ่งนะฮะ ทำให้เราถึกขึ้นนะครับเมื่อโดน damage เวทนะฮะ ตอนนี้เราก็มาเอาเซอร์เทอร์ดีกว่าครับ หวังว่าหมอแปลกคงไม่มา skill ulti ใส่เหมือนรอบที่แล้วนะครับ <laughs> เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้ Infinity Stone มาแล้วอีกหนึ่งเม็ดนะครับผม จากเซอร์เทอร์นะครับ เดี๋ยวรอเสือดำเกิดนะครับผม อ้าว หมอแปลกอยู่นี่นี่เอง Time Stone มา อือหือ เดี๋ยวเอาทอก่อนนะฮะ ตอนนี้ โอ้โห ทอ ulti อยู่ในพงหญ้าครับ เห็นแวบๆ อือหือ เพื่อนเราไปไหนหมด อ้าว หมอแปลกย้อนเวลารอใช่ไหม สไปเดอร์แมน โอ้โห มา ตอนนี้เรามีเกาะเฮล่าครับ เราไม่กลัว อือหือ โดนลุมสี่ครับ เดี๋ยวถอยมาตั้งหลักแป๊บนึงครับผม ทอไล่ล่าเราอีกแล้ว <laughs> ทอจากในหนังกับในเกมครับผม โอ้โห มาไล่ล่าธานอสเอา เพื่อนเรามาช่วยแล้ว จะไปไหน ตอนนี้เราเป้าหมายหนึ่งเดียวครับ อือหือ โดนย้อนเวลา จะไปไหน ด็อกเตอร์สเตน เอา Time Stone มา เรียบร้อย ได้มาแล้วหนึ่งเม็ดครับผม Time Stone จากด็อกเตอร์สเตนนะครับ แม่ไล่ล่าอยู่ สามสี่ รอบนะฮะ ตอนนี้เสือดำเกิดเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะมาเอาเสือดำนะฮะ
Feel the power!
Has been destroyed.
I take your
แหมเป็นการที่ไล่ล่า Infinity Stone มันมากๆเลยนะครับ
I bend space around
<laughs> ไล่ล่าถึงป้อมในเขาเลยนะครับผม ด็อกเตอร์สเตนเขา ตอนนี้เราก็ตีเสือดำไปเรื่อยๆครับ เพื่อที่จะเอา Infinity Stone อีกหนึ่งเม็ด อ้าว มานาหมดครับผม อย่านะ อย่านะ Star-Lord อย่าเอาพรรคพวกเข้ามานะฮัลโหล <laughs> เดี๋ยวขอ Infinity Stone ก่อนครับผม มานาก็หมด ตีก็ช้า ช่วยตีหน่อยพวก อือหือ นึกว่าจะลากทีมเขามานะครับเมื่อกี้ จะใจร้ายกับเราขนาดไหนครับ เอาละครับ เราก็ได้เม็ดที่หกเป็นที่เรียบร้อยครับ จากเสือดำนะครับผม Black Panther ตอนนี้เราก็รอเขาเกิดครบนะครับผม ห้าคน เราก็จะทำการดีดนิ้วนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อนเราบวกนะครับ เอาละครับ ข้าคือชะตาที่ไม่อาจเลี่ยง ทุกสรรพสิ่งจะต้องถูกลบล้าง ข้าคือผู้ลิขิต เอาละครับ ตายไปอีกสองครับผม ตอนแรกผมกะว่าจะรอเกิดครบนะครับ เราค่อยดีดทีเดียวจะได้ตายสามตัวนะครับ แต่พอดีเพื่อนเราบวกนะครับผม การดีดนิ้วทำให้ตายสองนี่ทำให้เราทีมเราได้เปรียบเยอะมากเลยนะครับ คราวนี้เราก็มาตีบ้านครับผม อื้อหือ หมอแปลกมาอีกแล้ว อ้าว Time Stone หายไปแล้ว <laughs> โดนหมัดไททันเข้าไป มันไส้เหลือเกินแหม ต้นเกมนี่กดเราจังเลยครับกับยอนดูเนี่ย ตอนนี้เราก็รอคลิปดันเรื่อยๆครับ แล้วเราก็ตีบ้านเขานะ น่าจะจบได้นะครับผมรอบนี้ ตีบ้านครับตีบ้าน อือหือจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่า เอ็ม วี พี ก็คือเรานี่เองนะครับ ด้วยสกอร์ที่ค่า สิบเก้า ตาย สอง แอสซิสต์อีก สี่ นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ